นี่ครับพี่น้องมื้อนี้เขยหล่าวังเวียงนำเสนอเมนู เป็ดผัดหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเอ้ยใส่หัวใจไปนำพี่น้อง ใส่หัวใจไปนำ เป็นกับแกล้มหรือเป็นกับกินกับข้าวก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดตอนพอดีคำเลยพี่น้อง ผัดหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองอะไรพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องสิมีวิธีเฮ็ดแนวใดนั่นพี่น้องติดตามเขยหล่าวังเวียงไปเบิ่งนำกันพี่น้อง รับรองเลยว่า แซ่บพี่น้องแซ่บจริง บ่ต้อง อ้อมค้อมเลยพี่น้องแซ่บอีหลีแซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลย นี่พี่น้องวัตถุดิบของเฮาก็สิมี หน่อไม้ส้มนะพี่น้องเด้อหรือหน่อไม้ดองพี่น้อง ล้างเรียบร้อยพี่น้องทำความสะอาดแล้วก็หัวใจ เป็ดพี่น้องแล้วก็ตามมาด้วยเนื้อเป็ดพี่น้องสดๆเด้อครับพี่น้องเด้อ เมนูของเฮามื้อนี้ก็สิมีเฮาสิใส่พริกซอยเด้อพี่น้อง กระเทียมซอย หัวจังไคร้หรือตะไคร้ซอยแล้วก็ใบมะกรูดพี่น้องเครื่องปรุงมีอยู่2อย่างพี่น้อง ผงนัวกับน้ำปลาแดก2อย่างพี่น้องแค่นี้ก็แซ่บได้พี่น้องเอ้ย เฮาไปลงมือ มาทุกคนก่อนอื่นเฮาสิเอา ตั้งเตาแล้วเอาเป็ดเฮาไปลวนก่อนนะ นี่ครับ เมนู เป็ดผัดหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันเฮาต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่าในเป็ดเฮามีความมันอยู่แล้วพี่น้อง คือเนื้อเป็ดเฮาเด้อพี่น้องเด้อกับหัวใจพี่น้อง เอาไปลวนก่อนเลย ลวนให้มันหอมพี่น้องให้ความหอมของเป็ดนี่ มันจะบ่มีกลิ่นเหม็นสาบของเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ รับรองว่า เป็ดเฮามันจะหอมพี่น้อง เป็ดเฮาไปลวนก่อนพี่น้อง เอากดเลยพี่น้องเอ้ย ลวนเป็ดได้ที่แล้วพี่น้องเฮาก็สิ นี่เนาะ เป็ดเฮาก็สิได้ประมาณได้พี่น้องเอ้ยมันลวนออกมาแล้ว นี่ ເຮົາຊິເອົາอันนี้ลงไปຂົ້ວเລີຍพี่น้อง หัวจังไค ใบมะกรูด พริก แล้วก็กระเทียมเฮานี่ เอาลงไปຂົ້ວใส่กันเลย มันหอมๆ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวใส่น้ำเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับ เราจะให้คั่วมันหอมก่อน ให้เครื่องเราหอมก่อนพี่น้อง พี่น้องนะ เฮาก็สิใส่หน่อไม้ส้มเฮาพี่น้อง หน่อไม้ส้มนี่เนาะ ล้างเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ย ล้างกันเด้อ แล้วก็อันใดที่เป็นโรคกระเพาะเด้อพี่น้องเด้อ กินก็ระมัดระวังเด้อ หน่อไม้ส้ม ของแสลงเด้อพี่น้องเด้อ กับโรคกระเพาะ แป้งนัวเฮาใส่ลงไปพี่น้อง น้ำปลาแดกพี่น้อง แค่นี้ ง่ายๆ พี่น้อง แต่แซ่บ รับรองเลยว่าแซ่บแน่นอน บ่ต้อง เครื่องปรุงมีสองอย่างพี่น้อง พอ น้ำปลาแดกกับผงนัวเฮาสองอย่าง บ่ต้องใส่หลาย นี่เฮาผัดให้เข้ากันเรียบร้อยพี่น้อง ใส่น้ำไปจักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำซุปน้ำเปล่าเฮานี่ล่ะ ใส่จักหน่อย บ่ต้องใส่หลายพี่น้องเด้อ แล้วก็สิปิดฝาไว้แป๊บเดียวพี่น้อง เนาะ เฮามาเปิดเบิ่งได้เลย คือว่าเป็ดเฮาสุกเรียบร้อยพี่น้อง เห็นบ่ หอมกุ้มพี่น้อง เพิ่มความจัดจ้าน ใส่พริกป่นไปจักหน่อยพี่น้อง พริกขั่ว พริกป่นเฮา ตบท้ายด้วยต้นหอมครับ หัวหอม ต้นหอม ต้นหอมบัวหรือหัวหอมเนี่ยครับ ตบท้ายเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าเป็นเมนูที่หอมพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง แต่ว่ารับรองว่าแซ่บแน่นอน โอเคพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ เนื้อเป็ดกับเครื่องในเป็ดผัดหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย แบบบ้านๆ เลย แต่ว่าแซ่บแน่นอนพี่น้อง เอามา เทกันเลยพี่น้อง พ่อครัวชอบเทเด้อพี่น้องเด้อ กินหยังก็แล้วแต่มันต้องเทครับ ได้อรรถรสดีในการเท นี่พี่น้อง ครัวเรียบร้อยพี่น้อง เป็ดผัดหน่อไม้ส้ม พร้อมเครื่องใน ควันตวดๆ กลิ่นหอมๆ พี่น้องเอ้ย เป็นกับแกล้มกับสันเลิศพี่น้อง กับข้าวก็ดีพี่น้อง เฮาสิผัดแบบว่าบ่ให้มันออกเป็นน้ำหลายปานใดพี่น้อง ขลุกขลิกพี่น้อง มีน้ำนิดนึงพี่น้อง รับรองว่าสุดยอดพี่น้อง เครื่องปรุงง่ายๆ พี่น้อง แต่ว่าแซ่บแน่นอนพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ สันมักสันฮักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครบ์ให้เขยหล่าวังเวียงแหน่พี่น้อง ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม